กราบนมัสการพระรัตนตรัย กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยความเคารพและความปรารถนาดี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพุทธธรรมะสอนใจ ช่องทางเล็กๆที่ตั้งใจถ่ายทอดธรรมะด้วยถ้อยคำเรียบง่าย ฟังสบาย เข้าใจง่าย เพื่อช่วยให้ใจของเราเบาลง ผ่อนคลายมากขึ้น ลดความกังวล และค่อยๆนำพาใจกลับสู่ความสงบอย่างแท้จริง วันนี้ขอชวนทุกท่านมาพิจารณาธรรมะเรื่องหนึ่ง ที่หลายคนกำลังแบกไว้ในใจโดยไม่รู้ตัว นั่นคือ ความพยายามจะทำให้ทุกคนพอใจ ในชีวิตของเราไม่ว่าจะทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร มักจะมีเสียงจากคนรอบข้างดังเข้ามาเสมอ บางเสียงชม บางเสียงตำหนิ บางเสียงเข้าใจ แต่บางเสียงกลับตัดสิน และไม่น้อยเลยที่เสียงเหล่านั้นทำให้เราเริ่มสงสัยในตัวเอง เริ่มถามตัวเองว่า เราทำผิดหรือเปล่า เราควรเปลี่ยนไหม ถ้าเขาไม่พอใจ เราควรหยุดดีไหม แต่ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ชัดเจนว่า โลกนี้ไม่อาจทำให้ใครพอใจได้ทั้งหมด แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้แล้ว ยังมีคนรักและมีคนไม่รัก ยังมีคนเข้าใจและมีคนไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้น หากเราจะใช้ชีวิตโดยเอาใจทุกคน ชีวิตนั้นจะเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ก้าวเดิน และจะทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มทำความดี ธรรมะจึงสอนให้เรากลับมาดูที่เจตนา ดูที่ความถูกต้อง ดูที่ความไม่เบียดเบียน มากกว่าการมองหาคำยอมรับจากใคร ชีวิตไม่จำเป็นต้องถูกใจใคร ไม่ได้แปลว่าให้เราเห็นแก่ตัว ไม่ได้แปลว่าให้เราไม่ฟังใคร แต่หมายถึง เมื่อเราฟังแล้ว ไตร่ตรองแล้ว รู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่ทำร้ายใคร ไม่หลอกลวง ไม่เอาเปรียบ และไม่ทำให้ใจเราเสื่อมลง ก็เพียงพอแล้วที่จะเดินต่อไปอย่างมั่นคง หลายครั้งที่ความทุกข์ในใจเราไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราทำ แต่เกิดจากความกลัวว่า เขาจะคิดยังไงกับเรา เขาจะมองเราแบบไหน เขาจะยังรักเราไหม เมื่อใจเราฝากความสุขไว้กับสายตาคนอื่น เราก็ต้องทุกข์ทุกครั้งที่เขาไม่มอง ต้องฝากคุณค่าไว้กับคำพูดของใครบางคน เราก็จะเจ็บทุกครั้งที่เขาไม่เข้าใจ ธรรมะจึงชวนให้เรากลับมาถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เราเป็นคนดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง วันนี้ใจเราเบียดเบียนใครน้อยลงหรือยัง วันนี้เราซื่อสัตย์กับความถูกต้องแค่ไหน ถ้าคำตอบคือ เราไม่ได้ทำชั่ว เราไม่ได้ทำร้ายใคร และเราไม่ได้ทรยศต่อความดีในใจ แม้จะไม่มีใครปรบมือ แม้จะไม่มีใครเห็นค่า สิ่งนั้นก็ยังเป็นความดีอยู่เสมอ ความดีไม่จำเป็นต้องมีพยาน ไม่จำเป็นต้องมีเสียงยกย่อง เพราะความดีที่แท้จะค่อยๆสร้างความสงบให้ใจเราเอง บางคนเลือกทางที่ถูก แต่ไม่ได้ถูกใจใคร บางคนพูดความจริง แต่กลับถูกมองว่าไม่ดี บางคนทำความดีเงียบๆ แต่ไม่มีใครจำ ธรรมะไม่ได้วัดคุณค่าชีวิตจากจำนวนคนที่เราชอบ แต่วัดจากความสะอาดของใจและความเบาของจิตวิญญาณ เมื่อเราเลิกพยายามเป็นที่ถูกใจ ใจเราจะเริ่มเบา เมื่อเราเลิกวิ่งตามคำชม ใจเราจะเริ่มนิ่ง และเมื่อเราเชื่อมั่นในความดีที่ทำ โดยไม่ต้องรอใครอนุญาต ชีวิตจะค่อยๆเป็นอิสระ อิสระจากความกลัว อิสระจากการเปรียบเทียบ และอิสระจากการคาดหวังว่าโลกต้องเข้าใจเราเสมอ เพราะในที่สุดแล้ว คนที่ต้องอยู่กับเราทุกลมหายใจ ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือใจของเราเอง ถ้าใจเราสงบ แม้โลกจะวุ่นวาย ถ้าใจเราตรง แม้ใครจะไม่เข้าใจ ชีวิตนั้นก็ยังมีคุณค่า และยังเดินต่อไปได้อย่างงดงามเสมอ ชีวิตไม่จำเป็นต้องถูกใจใคร แค่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันดี ไม่ทำให้ใจเราต่ำลง ไม่ทำให้ผู้อื่นเจ็บปวด และไม่พาเราออกห่างจากความถูกต้อง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ
ในเส้นทางของชีวิต มีช่วงหนึ่งที่เราจะเริ่มเข้าใจความจริงอย่างช้าๆว่า ยิ่งเราโตขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งมีคนไม่เข้าใจเรามากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่เพราะเราแย่ลง แต่เพราะเราหยุดใช้ชีวิตเพื่อเอาใจคนอื่น และเริ่มใช้ชีวิตตามความถูกต้องมากขึ้น เมื่อเรายังเล็ก เรามักถูกสอนให้เชื่อฟัง ถูกสอนให้เป็นเด็กดี และถูกสอนให้ทำตัวให้คนอื่นพอใจ แต่แทบไม่มีใครสอนว่า วันหนึ่ง เราต้องรู้จักปกป้องใจตัวเอง โดยไม่ต้องทำร้ายใคร ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลกโดยไม่ให้โลกครอบงำใจ เมื่อเราเข้าใจข้อนี้คำพูดของคนอื่นจะกลายเป็นเพียงเสียง ไม่ใช่คำพิพากษาชีวิต หลายคนทุกข์เพราะเข้าใจผิดว่า ถ้าใครไม่พอใจเรา แปลว่าเราผิด ทั้งที่ในความเป็นจริง บางครั้งเขาไม่พอใจ เพราะเราไม่ตอบสนองความคาดหวังของเขา ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ดี ธรรมะจึงเตือนให้เราระวังความคาดหวังของคนอื่น เพราะมันมักถูกซ่อนอยู่ในรูปของคำว่า หวังดี เป็นห่วง หรือแนะนำ ถ้าใจเราไม่มั่นคง คำหวังดีนั้นจะกลายเป็นภาระ แต่ถ้าใจเรามีสติ เราจะรับฟังได้โดยไม่ต้องแบก ในชีวิตการทำงาน ยิ่งเห็นชัดว่า ต่อให้เราทำดีแค่ไหน ก็ยังมีคนไม่พอใจ ต่อให้เราขยัน ซื่อสัตย์ ก็ยังมีคนมองว่าเราโชคดี หรือคิดว่าเราประจบ ถ้าเราปล่อยให้ใจไหลไปตามคำพูดเหล่านั้น เราจะเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว และจะค่อยๆหมดพลัง โดยที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ธรรมะจึงสอนให้เราทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โดยไม่เอาผลลัพธ์ทางใจไปฝากไว้กับคำชื่นชม เพราะคำชมก็ไม่จีรัง และคำตำหนิก็ไม่ถาวร วันนี้เขาชม พรุ่งนี้เขาเฉย มะรืนเขาอาจไม่พอใจ ถ้าใจเราขึ้นลงตามนั้น ชีวิตเราจะไม่มีวันสงบ การรู้ว่าสิ่งที่ทำมันดี ไม่ใช่การคิดเข้าข้างตัวเอง แต่คือการตรวจสอบใจอย่างซื่อสัตย์ ถามตัวเองว่า เราทำด้วยความโลภไหม เราทำด้วยความโกรธไหม เราทำด้วยความหลงไหม ถ้าคำตอบคือไม่ แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีใครเข้าใจ ความดีนั้นก็ยังสะอาดอยู่ ในความสัมพันธ์ หลายคนยอมฝืนใจ ยอมอดทน ยอมเงียบ เพียงเพื่อรักษาคำว่าถูกใจ แต่กลับต้องแลกด้วยความเจ็บลึกๆในใจ ธรรมะไม่ได้บอกให้เราใจแข็ง แต่บอกให้เราซื่อสัตย์กับความจริง เพราะความเงียบที่ฝืน สุดท้ายจะกลายเป็นความทุกข์ที่สะสม บางครั้ง การเดินออกมาอย่างสงบ ดีกว่าการอยู่ต่อด้วยใจที่แตกสลาย บางครั้ง การไม่อธิบายอะไรเลย ดีกว่าการอธิบายจนใจเราเหนื่อย ไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับคำอธิบาย และไม่ใช่ทุกความไม่เข้าใจที่เราจำเป็นต้องแก้ไข เมื่อใจเราเริ่มวาง เราจะเห็นชัดว่า คนที่เข้าใจเราโดยไม่ต้องอธิบาย มีค่ากว่าคนที่ต้องอธิบายทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่เข้าใจ
ธรรมะไม่ได้สอนให้เราเลือกคน แต่สอนให้เราเลือกใจ เลือกว่าจะให้ใจเราอยู่กับอะไร อยู่กับความสงบ หรืออยู่กับความพยายามที่ไม่มีวันจบ เมื่อเรายอมรับได้ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะเดินไปพร้อมเรา ใจเราจะเบาขึ้น และจะไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ชีวิตจึงไม่จำเป็นต้องถูกใจใคร เพราะความถูกใจนั้นเปลี่ยนง่าย แต่ความถูกต้องจะค่อยๆพาใจเราไปสู่ความมั่นคง เมื่อใจมั่นคง เราจะไม่ต้องอธิบายตัวเองบ่อย ไม่ต้องปกป้องตัวเองตลอดเวลา และไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น เพราะคุณค่าที่แท้ไม่ได้อยู่ในสายตาใคร แต่อยู่ในความสงบของใจเราเอง และเมื่อใจสงบ แม้โลกจะไม่เข้าใจ ชีวิตก็ยังเดินต่อไปได้ อย่างอ่อนโยนและไม่หลงทาง
เมื่อเราเดินมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มรู้สึกว่า ความเงียบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยคิด และความโดดเดี่ยวก็ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว ในทางธรรมะ ความเงียบคือพื้นที่ที่ใจได้พัก และความโดดเดี่ยวคือช่วงเวลาที่เราจะได้พบตัวเองอย่างแท้จริง หลายคนกลัวการไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวการถูกมองข้าม กลัวการไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่เมื่อใจได้เรียนรู้ เราจะพบว่า บางช่วงของชีวิตจำเป็นต้องเดินลำพัง เพื่อให้ใจแข็งแรงพอจะเดินต่อไปได้อย่างไม่หลงทาง คนที่ใช้ชีวิตเพื่อความถูกใจ มักไม่ค่อยได้ยินเสียงของตัวเอง เพราะเสียงของคนอื่นดังเกินไป แต่คนที่เริ่มยืนบนความถูกต้อง จะค่อยๆได้ยินเสียงใจตัวเองชัดขึ้น เสียงนั้นไม่ได้ตะโกน ไม่ได้เร่ง ไม่ได้กดดัน แต่จะบอกเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ แค่ทำในสิ่งที่ไม่ทำร้ายใครก็พอ ธรรมะไม่ได้สัญญาว่าคนดีจะไม่เจ็บ แต่สัญญาว่าความดีจะไม่ทำให้ใจเราพัง บางครั้ง การเลือกความถูกต้อง ต้องแลกกับการถูกเข้าใจผิด ต้องแลกกับการถูกพูดถึง หรือแม้แต่การถูกมองว่าเปลี่ยนไป แต่การเปลี่ยนไปนั้นไม่ได้แปลว่าเราหลงทาง อาจเป็นเพียงการที่เราไม่ยอมหลงไปตามกระแสเดิมอีกแล้ว ในสังคมที่เสียงดัง คนที่เงียบมักถูกเข้าใจว่าอ่อนแอ แต่ในทางธรรมะ ความเงียบที่มีสติคือพลังที่มั่นคง คนที่ไม่โต้เถียง ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเหตุผล แต่หมายความว่าเขาเลือกเก็บพลังใจไว้กับสิ่งที่มีค่า
หลายความขัดแย้งในชีวิต ไม่จบลงเพราะใครถูกใครผิด แต่จบลงเพราะเรายอมวางอัตตา และไม่เอาชนะด้วยคำพูด เมื่อใจไม่ต้องชนะใคร ใจจะเริ่มชนะความทุกข์ และเมื่อใจไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ใจจะเริ่มเป็นอิสระ การไม่ถูกใจใครบางคน อาจเป็นราคาที่ต้องจ่าย เพื่อแลกกับการซื่อสัตย์กับตัวเอง และราคานั้นบางครั้งถูกกว่าการฝืนอยู่ในบทบาทที่ไม่ใช่ชีวิตของเรา ธรรมะสอนให้เรามองชีวิตเหมือนการเดินทางไกล ไม่จำเป็นต้องแบกทุกคำพูด ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกสายตา และไม่จำเป็นต้องหยุดทุกครั้งที่มีใครเรียก เมื่อเราเดินช้าลง เราจะเห็นชัดขึ้นว่า หลายสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์ ไม่ได้สำคัญอย่างที่คิด และหลายคำพูดที่เคยทำให้เราเจ็บ ก็ไม่ได้มีพลังมากเท่าที่ใจเราให้ค่า ใจที่ฝึกวางจะเริ่มเบา ใจที่ฝึกยอมรับจะเริ่มอ่อนโยน และใจที่ฝึกอยู่กับปัจจุบัน จะเริ่มไม่กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ ขอให้เราเข้าใจตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ขอให้ใจเราอยู่ข้างเรา และในวันที่โลกไม่อ่อนโยน ขอให้เราไม่หยาบกับใจตัวเอง ชีวิตไม่จำเป็นต้องถูกใจใคร เพราะการถูกใจนั้นไม่อาจค้ำประกันความสงบ แต่การรู้ว่าเรายังเดินอยู่บนความดี จะค่อยๆค้ำจุนใจเราให้ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง เมื่อใจมั่นคง คำพูดภายนอกจะกลายเป็นเพียงลม พัดผ่านแล้วก็ผ่านไป ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องต้าน และไม่ต้องผลักไส และเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราหันกลับมามองเส้นทางชีวิต เราจะไม่เสียใจที่ไม่ได้ถูกใจทุกคน แต่จะภูมิใจเบาๆว่า อย่างน้อย เราไม่เคยทรยศต่อความดีในใจตัวเองเลย เมื่อใจเริ่มยอมรับความจริงว่า เราไม่สามารถเดินเข้าไปอยู่ในใจของทุกคนได้ ความพยายามที่เคยใช้เพื่อเอาใจโลก จะค่อยๆลดลงอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเราเหนื่อยโลก แต่เพราะเราเริ่มเห็นคุณค่าของใจตัวเองมากขึ้น ในทางธรรมะ การเห็นคุณค่าของใจไม่ใช่ความหลงตัวเอง แต่คือการรู้ว่า ใจนี้คือที่ตั้งแห่งทุกข์และสุข ถ้าเราดูแลใจไม่เป็น ต่อให้โลกทั้งใบยอมรับ เราก็ยังไม่พบความสงบ หลายคนใช้ชีวิตเหมือนยืนอยู่หน้ากระจกของคนอื่น คอยดูว่าคนอื่นมองเราอย่างไร คอยปรับ คอยเปลี่ยน จนวันหนึ่งกลับจำหน้าตัวเองในกระจกของใจไม่ได้ ธรรมะจึงชวนให้เรากลับมายืนอยู่หน้ากระจกของสติ มองตัวเองด้วยความเมตตา ไม่ตัดสิน ไม่ตำหนิ แต่เรียนรู้ เมื่อเรากล้าดูตัวเองอย่างตรงไปตรงมา เราจะเริ่มเข้าใจว่า บางสิ่งที่คนอื่นไม่พอใจ ไม่ใช่เพราะเราผิด แต่เพราะเขาไม่พร้อมจะเข้าใจ และเมื่อเราเข้าใจข้อนี้ ใจเราจะหยุดถามคำถามเดิมซ้ำๆว่า ทำไมเขาไม่เข้าใจเรา แล้วเปลี่ยนเป็นคำถามที่อ่อนโยนกว่าว่า เรายังซื่อสัตย์กับความดีอยู่ไหม ชีวิตที่ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างถูกทาง จะไม่หลงไปตามอารมณ์ ไม่หวั่นไหวกับคำพูด และไม่สั่นคลอนกับการเปรียบเทียบ ในโลกที่ทุกคนแข่งกันแสดง การเลือกไม่แสดงคือความกล้ารูปแบบหนึ่ง ในโลกที่ทุกคนอยากถูกเห็น การยอมเป็นเพียงคนธรรมดาคืออิสรภาพ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีความรับผิดชอบ แต่สอนให้เรารับผิดชอบต่อใจ ไม่ปล่อยให้ใจถูกลากไปตามความอยากของใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อใจเราไม่ต้องการการยอมรับตลอดเวลา เราจะเริ่มฟังคนอื่นได้ดีขึ้น เพราะเราไม่ฟังเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ฟังเพื่อเข้าใจ และเมื่อเราไม่ฟังเพื่อเอาชนะ ความขัดแย้งจะค่อยๆเบาบาง แม้ปัญหาจะยังอยู่ แต่ใจเราจะไม่หนักเหมือนเดิม บางครั้งการอยู่เฉยๆอย่างมีสติสำคัญกว่าการอธิบายยืดยาว เพราะความจริงไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดัง คนที่ใจมั่นคงจะไม่รีบพิสูจน์ ไม่รีบชี้แจง และไม่ใช้พลังไปกับเรื่องที่ไม่ช่วยให้ใจเจริญ ธรรมะสอนให้เราเลือกใช้พลังเหมือนเลือกหายใจ ใช้เท่าที่จำเป็นและปล่อยส่วนเกินออกไป เมื่อเราไม่ต้องเอาใจไปผูกกับคำพูด ใจจะเริ่มโปร่ง เมื่อเราไม่ต้องเอาชีวิตไปผูกกับความคาดหวัง ชีวิตจะเริ่มเบา ความเบานี้ไม่ใช่การไม่รับรู้อะไร แต่คือการรับรู้โดยไม่แบก รู้ว่าใครคิดอย่างไร แต่ไม่ต้องเอามาเป็นภาระ และเมื่อใจเราเบา การตัดสินใจจะชัด การเดินทางจะมั่นคง และการอยู่กับปัจจุบันจะลึกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ชีวิตจึงไม่จำเป็นต้องถูกใจใคร เพราะความถูกใจนั้นเปลี่ยนไปตามอารมณ์ แต่ความดีที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์จะค่อยๆหล่อเลี้ยงเรา แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น เมื่อใจได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ เราจะไม่หิวการยอมรับ ไม่โหยหาคำชม และไม่กลัวการถูกปฏิเสธ เพราะในความเงียบลึกของใจ เราจะรู้ชัดว่า เราไม่ได้เดินหลง และยังคงเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่ทำร้ายใคร รวมถึงไม่ทำร้ายตัวเราเอง
เมื่อใจเริ่มตั้งอยู่บนความเข้าใจ ชีวิตจะไม่เร่งรีบเหมือนก่อน เราไม่จำเป็นต้องรีบพิสูจน์ว่าเราดี ไม่จำเป็นต้องรีบอธิบายว่าเราถูก เพราะความดีที่แท้ไม่ต้องใช้ความรีบ ธรรมะสอนให้เราเห็นว่า ทุกคนกำลังแบกภาระของตัวเอง บางคนแบกความกลัว บางคนแบกความคาดหวัง บางคนแบกบาดแผลจากอดีต เมื่อเขาพูดหรือแสดงออก จึงอาจไม่อ่อนโยนอย่างที่เราหวัง เมื่อเราเห็นอย่างนี้ ใจจะเริ่มให้อภัยได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับการให้อภัย แต่เพราะใจเราควรได้พัก การให้อภัยในทางธรรม ไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่แบก ไม่ยกอดีตขึ้นมาทำร้ายปัจจุบัน และไม่เอาความเจ็บมาเป็นตัวกำหนดชีวิต หลายครั้ง คนที่ไม่พอใจเราอาจไม่ได้เกลียดเรา แต่เขากำลังต่อสู้กับความไม่พอใจในใจตัวเอง และเราเป็นเพียงภาพสะท้อนที่ไปกระทบแผลของเขา เมื่อเราเข้าใจข้อนี้ เราจะไม่รีบตอบโต้ ไม่รีบปกป้องตัวเอง และไม่รีบตัดสินใคร ธรรมะไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เราไม่ต้องแข็งตลอดเวลา เพราะการแข็งใช้พลังมาก แต่การอ่อนโยนกลับทำให้ใจอยู่ได้นาน ในชีวิตประจำวัน เราจะพบเจอคำพูดที่ไม่ถูกใจ สถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรม และผู้คนที่ไม่เข้าใจ ถ้าใจเรายังต้องการให้ทุกอย่างสมบูรณ์ ใจเราจะไม่มีวันสงบ แต่เมื่อใจยอมรับว่า โลกนี้ไม่สมบูรณ์ ผู้คนไม่สมบูรณ์ และเราก็ไม่สมบูรณ์ ใจจะเริ่มผ่อนคลาย ธรรมะไม่ได้เรียกร้องให้เราเพิกเฉยต่อความไม่ถูกต้อง แต่สอนให้เราแก้ไข โดยไม่เพิ่มความทุกข์ในใจ บางเรื่องควรพูด บางเรื่องควรวาง บางเรื่องควรปล่อยให้เวลาเป็นผู้จัดการ และบางเรื่องไม่ควรเอาเข้ามาอยู่ในใจตั้งแต่แรก เมื่อเรารู้จักเลือก ใจจะไม่รก เมื่อใจไม่รก ความคิดจะชัด และเมื่อความคิดชัด การกระทำจะตรง ชีวิตที่ตรงไม่จำเป็นต้องดัง ไม่จำเป็นต้องโดดเด่น แต่จะมั่นคง มั่นคงในวันที่มีคนเห็นด้วย และมั่นคงแม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ การไม่ถูกใจใคร ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นสัญญาณว่า เราเริ่มมีขอบเขตของใจ ขอบเขตนั้นไม่ได้สร้างเพื่อกีดกัน แต่สร้างเพื่อดูแล ดูแลใจให้ไม่ถูกเหยียบย่ำ และไม่หลงไปกับอารมณ์คนอื่น เมื่อเราดูแลใจได้ เราจะดูแลคนอื่นได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บ และเมื่อใจไม่เจ็บง่าย คำพูดก็จะนุ่ม การกระทำก็จะอ่อนโยน แม้ต้องยืนอยู่ท่ามกลางความต่าง ชีวิตจึงค่อยๆกลายเป็นการเดินทางที่ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องเปรียบ แค่ก้าวไปข้างหน้า ด้วยสติ ด้วยความถูกต้อง และด้วยใจที่ไม่ทำร้ายใคร แม้เส้นทางจะเงียบ แม้จะไม่มีใครเดินข้างๆ แต่ถ้าใจเรายังอยู่กับความดี ทุกก้าวนั้น ก็ยังมีความหมาย และยังงดงามในแบบของมันเอง
เมื่อใจเริ่มไม่ยึดติดกับคำว่าต้องดีในสายตาใคร ชีวิตจะค่อยๆกลับคืนสู่ความธรรมดา และความธรรมดานี่เองคือพื้นที่ที่ใจได้พักอย่างแท้จริง ธรรมะสอนว่า ความสุขที่ต้องแลกด้วยการแสดงไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืน แต่ความสุขที่เกิดจากการยอมรับ คือความสุขที่ไม่ต้องใช้พลังมาก หลายคนเผลอเข้าใจว่า ถ้าเราไม่พยายามให้คนอื่นพอใจ เราจะกลายเป็นคนเฉยชา แต่ในความเป็นจริง คนที่ไม่ฝืนใจตัวเอง กลับเป็นคนที่จริงใจกับผู้อื่นมากขึ้น เพราะเขาไม่พูดเพราะกลัว ไม่ทำเพราะอยากได้การยอมรับ แต่ทำเพราะเห็นว่าสมควรทำ ในทางธรรมะ การกระทำที่บริสุทธิ์ไม่ได้วัดจากเสียงตอบรับ แต่วัดจากความสงบที่เกิดขึ้นภายใน บางครั้งเราทำสิ่งที่ถูก แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่หวัง คนไม่เข้าใจ สถานการณ์ไม่เป็นใจ และคำพูดกลับย้อนมาทำร้ายเรา ธรรมะจึงสอนให้เราแยกให้ออก ระหว่างหน้าที่ของเรากับผลของการกระทำ หน้าที่ของเราคือทำด้วยสติ ด้วยเมตตา และด้วยความไม่ประมาท ส่วนผลลัพธ์เป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่เราไม่อาจควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อเราไม่เอาใจไปผูกกับผล ใจจะไม่ทุกข์ง่าย เมื่อเราไม่เอาชีวิตไปผูกกับคำตอบ ใจจะไม่สั่นคลอน ในโลกที่เต็มไปด้วยการตัดสิน การเลือกไม่ตัดสินคือการฝึกใจขั้นสูง ไม่ใช่เพราะเราไม่เห็น แต่เพราะเราไม่จำเป็นต้องชี้ ธรรมะไม่ได้ทำให้เราเพิกเฉย แต่ทำให้เรามองอย่างเข้าใจ และเมื่อเข้าใจ ใจจะไม่รีบร้อน หลายความเจ็บในชีวิตเกิดจากการรีบ รีบตอบ รีบอธิบาย รีบแก้ตัว ทั้งที่บางเรื่องต้องการเพียงความนิ่ง ความนิ่งในทางธรรมไม่ใช่การหนี แต่คือการยืนอยู่กับความจริง โดยไม่เพิ่มอารมณ์เข้าไป เมื่อใจนิ่ง เราจะเห็นว่า หลายปัญหาไม่ได้ใหญ่เท่าที่คิด และหลายคำพูดไม่ได้มีความหมายเท่าที่เราเคยให้ค่า ชีวิตที่ไม่ต้องถูกใจใคร จึงเป็นชีวิตที่ค่อยๆคืนพลังให้ตัวเอง พลังที่เคยใช้ไปกับการกังวล จะกลับมาเป็นพลังของการมีสติ เมื่อสติมากขึ้น การเลือกจะชัดขึ้น เราจะรู้ว่าอะไรควรรับ อะไรควรวาง และอะไรไม่ควรแบกตั้งแต่แรก ธรรมะสอนให้เราไม่เอาทุกเรื่องเข้าหัวใจ เพราะหัวใจไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบกทุกอย่าง หัวใจถูกสร้างมาเพื่อรับรู้ เพื่อเรียนรู้ และเพื่อปล่อยวาง เมื่อเรายอมให้ชีวิตเป็นไปตามเหตุปัจจัย โดยไม่ฝืน ไม่เร่ง ไม่ดึง ใจจะเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้จริง และในปัจจุบันขณะนั้น เราไม่จำเป็นต้องเป็นใคร ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร แค่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ทำร้ายใคร และไม่ทำร้ายใจตัวเอง ชีวิตแบบนี้อาจไม่โดดเด่น อาจไม่ถูกพูดถึง แต่จะค่อยๆหล่อเลี้ยงเราให้มีแรงเดินต่อไป แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นค่า ใจที่ตั้งอยู่บนความถูกต้องจะไม่ทิ้งเราไปไหน และเมื่อใจไม่ทอดทิ้งตัวเอง ชีวิตก็จะไม่ว่างเปล่า แม้จะเงียบ แม้จะเรียบง่าย แต่จะเต็มไปด้วยความหมายที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง
เมื่อใจเริ่มวางความคาดหวัง ชีวิตจะไม่ต้องดิ้นรนมากเหมือนเดิม เราไม่จำเป็นต้องตื่นขึ้นมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น แต่ตื่นขึ้นมาเพื่อดูแลใจ ให้ไม่หลง ไม่ทุกข์ และไม่เบียดเบียน ในทางธรรมะ การดูแลใจคือรากฐานของชีวิตที่ดี เพราะเมื่อใจดีคำพูดจะดี การกระทำจะดี และความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆดีตาม หลายคนเสียเวลาไปทั้งชีวิต เพื่อรอให้คนอื่นเข้าใจ ทั้งที่ความจริง สิ่งที่สำคัญกว่าคือการเข้าใจตัวเอง เมื่อเราเข้าใจว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดของใครได้ แต่เราควบคุมการกระทำของตัวเองได้ ใจจะเริ่มเป็นอิสระ อิสระจากการรอคำยอมรับ อิสระจากการกลัวคำตำหนิ และอิสระจากการเอาคุณค่าชีวิตไปผูกไว้กับความเห็นของคนอื่น ธรรมะไม่ได้ทำให้เราแยกตัวจากผู้คน แต่ทำให้เราอยู่กับผู้คนโดยไม่หลงลืมตัวเอง เรายังเมตตาได้ ยังอ่อนโยนได้ ยังรับฟังได้ แต่ไม่จำเป็นต้องยอมเสียใจเพื่อแลกกับคำว่าถูกใจใครบางคน
เมื่อใจรู้จักพอ พอกับสิ่งที่ทำ พอกับสิ่งที่เป็น ชีวิตจะไม่วิ่งวุ่น และจะไม่ถามหามากเกินไป ความพอดีนี้เองคือความสงบที่แท้จริง และเมื่อถึงวันที่ชีวิตเจอแรงลม เจอคำพูด เจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจ ใจที่ผ่านการฝึกจะไม่แตกง่าย เพราะมันรู้แล้วว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ และเราไม่จำเป็นต้องถูกใจใคร แค่ไม่หลงทางจากความดีก็เพียงพอแล้ว ธรรมะในวันนี้สอนให้เราเข้าใจอย่างเรียบง่ายว่า ชีวิตไม่ใช่เวทีที่เราต้องแสดงให้ทุกคนพอใจ ความทุกข์จำนวนมากเกิดจากการพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา เพื่อแลกกับการยอมรับ แต่ความสุขที่แท้เกิดจากการซื่อสัตย์กับใจ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนใคร ไม่หลอกตัวเอง และไม่ทำร้ายใจตัวเอง เมื่อเราวางความคาดหวังจากคนอื่น ใจจะเบา เมื่อเรายืนอยู่บนความดี ใจจะมั่นคง และเมื่อใจมั่นคง ชีวิตจะไม่หวั่นไหวง่าย แม้โลกจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าใจเราเข้าใจตัวเอง ชีวิตก็ยังเดินต่อไปได้อย่างสงบ งดงาม และไม่หลงทาง สุดท้ายนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองปกปักรักษาทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำเนินชีวิต มีปัญญาในการวางใจ มีความสงบในหัวใจ และมีความสุขที่ไม่ต้องพึ่งการยอมรับจากใคร ขอให้ทุกก้าวของชีวิต เป็นก้าวที่เบา เป็นก้าวที่ตรง และเป็นก้าวที่ไม่ห่างจากความดี ขอให้ใจของทุกท่าน เข้มแข็งอย่างอ่อนโยน สงบอย่างมั่นคง และพบความสุขที่แท้จริงในทุกลมหายใจของชีวิตครับ สวัสดีครับ